มือไปโดนสายนะคะอ่ะโอเคนะคะข้อนี้นะคะขายผักนะคะราคา10 บาทนะคะขาดทุน1 บาทถามว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบกับราคาขายค่ะข้อนี้นะคะอ่ะ เราอยากได้อะไร อยากได้ขาดทุน เป็นเปอร์เซ็นต์ไหม ส่วนฝั่งนี้นะคะก็ต้องเอาขาดทุน เทียบกับสิ่งที่เราต้องการก็คือราคาขายของเรา ข้อนี้เทียบกับราคาขายเพราะว่า เขาบอกราคาขายมานะคะขายผักไป10 บาทขาดทุนไป1 บาทอยากทราบว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์อยากได้ เปอร์เซ็นต์คูณด้วย100นะคะขาดทุนเขาบอกว่า1 บาท จากราคาขายที่ขายไปอยู่ทั้งหมด10 บาท คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์10 หารด้วย100เท่ากับ 10% นั่นเองตอบข้อที่3นะคะ